สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เข้าครัวมาทำหวานเย็นกันนะคะ วันนี้หวานเย็นแก้วมังกรค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งซอยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศร้อนๆขออนุญาตทำหวานเย็นแก้วมังกรค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เริ่มเลยนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งได้แก้วมังกรสีสวยๆมาหนึ่งลูกค่ะ ทำการปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องนะคะ ใครมีช้อนหรือมีส้อมก็ได้นะคะ บดให้ค่อนข้างละเอียดแต่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตามภาพได้เลยค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปสองช้อนค่ะ ต่อแก้วมังกรหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ต้องตัดด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ หลังจากที่คลุกให้เข้ากันแล้วนะคะ เจ๊กุ้งจะนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ เข้าไมโครเวฟให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เข้าพอน้ำตาลทรายละลายนะคะ นำไปเข้าไมโครเวฟได้เลยค่ะ อากาศร้อนๆวันนี้นะคะ เรามาทำหวานเย็นแก้วมังกรทานกันค่ะ หลังจากออกจากไมโครเวฟนะคะ ทิ้งเขาให้เย็นเลยนะ ทิ้งให้เย็นเลยค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ เรามาทำหวานเย็นแก้วมังกรทานให้ชื่นใจกันเลยค่ะ ทิ้งให้เย็นเลยนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เขาจะเปลี่ยนสีเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทิ้งให้เย็นนะคะ สีเขาก็จะเข้มขึ้นเลยค่ะ สีสวยน่าทานจริงๆเลยนะคะ เรามาเตรียมส่วนผสมขั้นต่อไปกันเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปในถ้วยเลยค่ะ วันนี้น้ำแข็งบ้านเจ๊กุ้งก้อนใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ใครมีก้อนเล็กใช้ก้อนเล็กได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำแดงเฮลบูบอยลงไปเลยค่ะ ราดๆลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ บีบนมลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากใส่นมสีก็จะน่าทานอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะราดด้วยแก้วมังกรที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เจ๊กุ้งชิมแล้วนะคะ เขาจะคล้ายๆวุ้นเลยค่ะ แก้วมังกรของเรานะคะ จะเหมือนวุ้นเลยค่ะ ราดลงไปราดลงไปเลยนะคะ หวานเย็นแก้วมังกรค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ เพิ่มความหวานหอมอร่อยด้วยนมอีกครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครชอบหวานสามารถปรับเพิ่มได้นะคะ หวานเย็นแก้วมังกรของเราแก้วนี้นะคะ อากาศร้อนๆลองทำทานดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ